รถโบราณหรือว่ารถคลาสสิกเนี่ยนะไม่ใช่ว่าคนอย่างเราคนทั่วไปจะชอบนะ นายกไทยเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขายังชอบเลย นะ แต่ว่าเอาละ เขาก็มีอยู่ในต่างประเทศแต่ว่าจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเศรษฐีเขาเล่นกันนะแอสตันมาติน ที่เรียกว่าประกอบฉากหนังเรื่อง007พยัคฆ์ร้ายผ่าเวลามรณะอะไรของเขาอะนะ ถ้านึกภาพไม่ออกอ่ะดูรุ่นนี้ สีบรอนซ์นะ ก็ถือว่า เป็นรถที่เศรษฐีเขาเล่นกันเพราะว่าราคาอาจจะแพงหน่อยแต่เอาเข้าจริงๆเลยเนี่ยโดยส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องจนจะต้องรวยรถ คลาสสิกรถโบราณรถอะไรพวกนี้ผมว่าเผลอๆมีตั้งแต่ราคาหลักพันหลักหมื่นจนถึงหลักแสนหรืออะไรหลายๆแสนอันนี้ผมไม่รู้นะ ก็ถ้ามันแพงก็ให้คนมีตังค์เขาเล่นไปแต่ถ้ามันรุ่นไหนที่มันถูกลงมาก็ให้คนอยากได้ที่เรียกว่าซื้อได้ก็เล่นกันไปนะมันคงไม่ได้ไปทำให้ตลาดรถใหม่เสียหายหรอก นะ คือกฎหมายเนี่ย ถ้าออกมารองรับได้ก็อันนี้ผมเห็นด้วย จริงๆเลยเนี่ยเมื่อในอดีตเนี่ยกฎหมายการนำเข้ารถมือสองเนี่ยคือคำว่ารถมือสองเนี่ยนะ เรียกว่ามันไม่ได้กำหนดว่ามันจะเป็นรถโบราณหรือว่ารถคลาสสิกหรือว่ารถอะไรแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีกฎหมายรองรับ รถมือสองสมัยก่อนเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับแล้วก็นำเข้าได้ นะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอะเอาง่ายๆ 30-40 ปีที่แล้วนำเข้ารถมือสองได้แต่ว่ามาถูกยกเลิกกฎหมายฉบับนี้โดยนายกอนันต์ปัญญาชุนนี่แหละ เนี่ย ก็คือเข้ามายกเลิกกฎหมายฉบับนี้มันก็เลยทำให้ ไม่มีกฎหมายรองรับถูกไหมแล้วก็ ไม่รู้นะผมเข้าใจว่ายุคนั้นเขาอาจจะคิดว่ารถเก่าจะมาตีตลาดรถใหม่ในบ้านเราที่มีฐานการผลิตอยู่ในบ้านเรามั้งซึ่งผมว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยเพราะอะไรเพราะทุกวันนี้เนี่ย ถึงมีกฎหมายห้ามนำเข้ารถเก่ารถโบราณรถคลาสสิกรถมือสองอะไรต่างๆเนี่ยรถใหม่ในบ้านเราที่มีฐานการผลิตในบ้านเราก็ไม่ได้ว่าจะขายดี ถูกไหมไอ้ที่จะขายได้ก็รถไฟฟ้าไงทุกวันนี้รถจีนไง เห็นไหมฮะ นั่นว่าไม่เกี่ยวกันเลยแต่เพียงแค่ว่ารถคลาสสิกรถโบราณเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันอยู่ในความชื่นชอบของคนไทยที่เรียกว่ามันมีปมด้อยอยู่ในใจตรงที่ว่าบ้านเราเนี่ยมันผลิตรถเองไม่ได้ มันเลยนำเข้ามาคนไทยเลยแบบมีรถใช้น้อยอ่ะมีรถดีๆใช้น้อย ย้อนกลับไปเมื่อ 60-70 ปีที่แล้วเนี่ย80 ปีที่แล้วบ้านเราจะมีรถใช้สักกี่คันรถดีๆสวยๆนะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแบบเชิงพาณิชย์นะรถนั่งที่เรียกไม่ได้สวยงามอะไรแต่ว่ารถที่ดีๆก็คือรถสปอร์ตรถประทุนรถแบบเขาเรียกว่ารถอะไรรถ2ประตูอะไรพวกนี้มีไม่กี่คันหรอกเพราะอะไรเพราะรถพวกนั้นเนี่ยถือว่าจะต้องมีสตังค์หน่อยในยุคนั้นที่ซื้อเข้ามาได้ นี่นะ ถ้าประเทศไทยเนี่ยยังมีรถรางเนี่ยวิ่งในกรุงเทพเนี่ย unseen ยิ่งกว่านี้อีก เพราะอะไรเพราะว่าความเป็นโบราณความเป็นคลาสสิกเนี่ยมันมีคุณค่า มันมีความหมายดูอย่างคนไปเที่ยวต่างประเทศดิ เขาไปนั่งรถรางต่างประเทศที่เขามีอายุเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยเขายังใช้เขาก็ยังทุกวันนี้เขาก็ยังนั่งยังใช้กันอยู่เห็นไหมฮะแล้วบ้านเมืองสวยงามถ้ามีรถรางในบ้านเรายกเลิกไปเกลี้ยงเลย เมื่อก่อนเนี่ยมีรถรางใช้นะในกรุงเทพอ่ะ เห็นไหมฮะแต่เพราะความแบบจะเอาแต่สมัยใหม่อย่างเดียว นะก็เลยยกเลิกไอ้ของโบราณโบราณไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราลืมไปว่า เราก็มาจากความโบราณนั่นแหละนะนี่ผมมองว่านะถ้าบังเกิดว่าคนอย่างรุ่นผมรุ่นก่อนผมเนี่ยเขาได้เห็นรถโบราณวิ่งเนี่ยเขายังจำได้หมายรู้ในความหลังครั้งก่อนถูกไหมย้อนวันวานกันได้ว่ามันทบทวนเรื่องราวเมื่อในอดีตอะไรอย่างเงี้ยแต่คนรุ่นใหม่เกิดมาเนี่ย10 กว่าปี20 ปีไม่เห็นรถโบราณนึกภาพไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ออกมารองรับอันนี้เห็นด้วยเลย อันนี้เห็นด้วยเลยเพราะอะไรเพราะจะสร้างสีสันให้กับบ้านเราอีกเยอะ นะไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าเป็นงานรถคลาสสิกงานรถโบราณอะไรพวกนี้เผลอๆจะเอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือนประเทศไทยได้อีกด้วย เห็นไหม คืออย่ามองแต่ว่ามันมีข้อเสีย นะอย่ามองแต่ว่าเฮ้ยมันมีข้อเสียมลพิษรถเก่าโน่นเศษ โถ่เอ้ยทุกวันนี้เนี่ยต่างประเทศเขาจ้างที่นำเข้าขยะมาทิ้งในประเทศไทยไม่รู้ตั้งเท่าไหร่อย่าให้พูดเลย นะไอ้ที่รถเนี่ยเอามาวิ่งได้ขับได้เนี่ยทำมาเป็นห้ามเอาละไม่รู้ละจะขัดไปผลประโยชน์กันท่าไหนไม่รู้ล่ะแต่ว่าถ้ามีกฎหมายรองรับเนี่ย มีได้มีเลย อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าอะไร อย่างน้อยๆเนี่ยสำหรับคนชื่นชอบเนี่ยเขาจะได้แบบสนุกสนานกันเขาจะได้แบบ นึกถึงสิ่งที่ว่าเอ้ยมันเป็นความหลังครั้งก่อนที่เรียกว่าเห็นตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นได้แค่มองนะรถสวยๆดีไซน์ดีๆอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆก็ถ้ามีนำเข้ามาปุ๊บอะไรมันจะได้ซื้อไว้ครอบครองได้เพราะอะไรรถสวยๆนะมันมีน้อยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าโอ้ยเอาง่ายๆว่าหมดแล้วก็หมดเลยนะถ้าต่างประเทศนี่เยอะ อเมริกาเนี่ยนะในวันที่เขามีตึกสูงลับฟ้ามีรถยนต์ขี่กันทั่วเมืองทั่วอะไรเมื่อ 70-80 ปีที่แล้ว 80-90 ปีที่แล้วอ่ะบ้านเราเนี่ยยังขี่ควายเทียมเกวียนอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่ากดให้คนไทยมันจะ อยู่ตรงที่มันไม่ได้หรอกถูกไหมกฎหมายที่มันผลักดันให้มันเสรีได้ก็เสรีไปนะ ขนาดกัญชาแทบจะผลักดันให้เพนเป็นเสรียังได้เลยขนาดยาบ้าเนี่ยครอบครองไม่กี่เม็ดก็ยังไม่ผิดเลยเห็นไหม เรื่องรถเนี่ยมันจะอะไรนักหนาโธ่เอ้ย